ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 3 ธันวาคม พ.ศ. 2566กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของง่วงมุนเมียสี Uc พระโคซิ่งเหลและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ ครับกาพบพ้อกันทุกเช้าครับพี่น้องครับกะอย่าเฝ้าเบื่อกันครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิมารีวิวงัวชุดเก่าแหละครับพี่น้องครับแต่ความพิเศษไปก็นั้นก็คือ ผมสิยับราคาลงให้ครับพ่อแม่พี่น้องก็ต่อมาหลาย ผมก็ว่ายามมื้อเช้าก็ต้องมารีวิวเมืองน้ำกันครับพี่น้องครับ ก็ค่ายากอีแม่นำครับพี่น้องครับ อีแม่ก็บ่ค่อยดีปานใด ก็ได้ออกมารีวิวตอนยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็ต้องติดภารกิจทางครอบครัวครับพี่น้องครับบ่หลายอย่าห่างเด้อครับพี่น้องครับเป็นงัวส่งฟรี200กิโลเมตรแรกนี่ บ่ได้คิดค่ารถค่าลาครับพี่น้องครับ200กิโลเมตรบวกก็ย้อนๆกันไปส่งฟรีให้แต่ว่าถ้ามันไกลกันน่าเจียด ท่านก็ต้อง ซอยค่าน้ำมันทางขอดกันนะครับพี่น้องครับ ผมสิเว้าหมองเอาเด้อครับพี่น้องครับผู้ใดซื้อได้ให้ซื้อผู้ใดซื้อบ่ได้ก็บอกผ่านบ่เป็นหยังครับเพราะว่า ทางของเฮาขายได้ราคานี้ครับพี่น้องครับนี่ครับเอาแม่แรกนี่ก่อนครับเป็นแม่ท้อง3เดือน ลูก3ในท้องนะครับพี่น้องครับกับบ่สูงหลายสูง120เนี่ยงัวบดครบเครื่องครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่เขาบีใจลูก แน่นอนอยู่เลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวป้าขึ้นไปเบิ่งลูกสาวใหญ่เพิ่นครับพี่น้องครับเบิ่งตัวนี้ก่อนครับ ผมสิเปิดแบบแยกไปกันนะครับจังสิร่วมกันนะครับพี่น้องครับสำหรับแม่นี่มองขายเลยครับพี่น้องครับ 15,000 บาท ส่งฟรีให้อีก200กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับเราก็ประกันท้องให้3เดือน ตรวจเศร้าท้องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับทับโต พอประมาณไทยไงคุ้มครองนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่ต้องรุ่นท้องยากท้องแท้ 100% ครับพี่น้องครับเอาไปแชร์ 15,000 บาทด้วยครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับ065-207-6884พิกัดของคอกวัว ตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอกาเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพามาเมืองคมนี่ครับตัวนี้นี่เป็นลูกสาวใหญ่ตัวนี้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกแรกเพิ่นครับใจลูกกะ โอเช่เลยครับพี่น้องครับใจลูกโอเช่เลยครับ นี่ครับเป็นแม่ลูกผู้งัวลูกแรก แม่130แน่โบดครบเครื่องนะครับ นี่ครับลูกผสมบามันกับพ่อไปวัดไปว่า ลูกก็เคยเป็นพยาธิผิวหนังมาฉีดยาให้เราครับพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงเลยนะครับ ก็ต้องแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทราบครับ เป็นพยาธิผิวหนังแต่ว่าเรียบมาแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี้ มองขายเลยนะครับพี่น้องครับ 19,000 บาทครับขายได้ราคานี้นะครับพี่น้องครับส่งฟรีให้200กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับงามๆนี่ครับพี่น้องครับ หรือว่าท่านสิยก3ตัวนี้ก็ได้ครับพี่น้องครับมันเป็นนี่ครับตัวลูกสาวใหญ่เพิ่นนั่นตัวเมียเพิ่นครับเมียก็มีท้องดีบ่ดีตัวนี้ก็ท้องอยู่เด้ครับเพราะว่าลูกชายเพิ่น3เดือนแล้วครับพี่น้องครับแต่ว่าตัวนี้บ่ได้ประกันท้องให้บ่ได้ตรวจท้องครับแต่ว่ามีพอคุ้มครองคือยังตัวนั้นมันท้องชัดเจนก็เลยตรวจครับพี่น้องครับ ถ้าท่านยก3ตัวนี้ แม่ท้อง3 เดือนกับแม่ลูกผู้นี่เอาไปในราคาแค่31,000 บาทครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดก็ โทษที่นะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับ065-207-6884ได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ เน้นเป็นทางโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับเพราะว่าคอมเมนต์มาทาง YouTube ผมก็บ่ค่อยได้เข้าไปตอบไปไหนครับพี่น้องครับถ้าโทรมาบ่ได้รับเดี๋ยวผมจะโทรกลับเองนะครับพี่น้องครับ วันนี้หันมาเมืองโคบนี่ครับพี่น้องครับอ้างๆลูกหมูหนังหนาๆ ลูกเมียแม่ท้องพร้อมครับพี่น้องครับเป็นงัวลูกแรก แม่กับบ่สูงหลายนะครับสูง130บวกลบ2ครับพี่น้องครับนี่ตัวลูกสาวเพิ่นครับ ครับซึ่งโตพอบามันซึ่งละพันน้ำบานเด้อครับพี่น้องครับนี่ลูกสาวอยู่7 เดือนครับพี่น้องครับ นี่พาขึ้นมาเมืองแม่เพิ่นครับ เป็นแม่ไทยกลางบ้านเฮาครับพี่น้องครับอ้างๆหนังหนาๆครับพี่น้องครับ แม่นี่บ่ได้เอากำไรหยังมากมายนะครับแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงครับพี่น้องครับ นี่ครับทั้งคอกประกันท้องให้อีก5 เดือนนะครับพี่น้องครับตรวจเศร้าท้องเรียบร้อยแล้วครับ นี่ตัวแม่เพิ่นหนังหนาๆครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้เอาไป 25,000 บาทครับพี่น้องครับส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดมักงัวหนังหนามักงัวงานครับ จัดเลยครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังแน่นอนแต่ว่าผู้ใดมาความสูงนี่ก็ ต้องพิจารณาครับพี่น้องครับเพราะว่าเป็นงัวบ่สูงครับพี่น้องครับถ้ามาความสูงก็ต้องซื้อลูกกระทบ ไปประมาณนั้นนะครับกับลูกกระทบ ฮินดูไทยไงฮินดูบามันไปจังซั่นล่ะครับ มันยังสิสูงให้เนาะครับพี่น้องครับผู้เลี้ยงงัวก็สิฮู้จักอยู่ดอกเพราะว่าตั้งแต่บามันเรียบร้อยมันก็บ่แม่นงัวสูงเลยครับพี่น้องครับสูงเมตร30เนี่ยนี่เด้ครับพี่น้องครับบางที่ก็บ่ถึงก็มีแต่ว่า เนื้อหนังเพิ่นดีประมาณนี้ครับงัวเรียบร้อยเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องหรือพี่น้องสิยก เมื่อนี้ก็ได้ครับพี่น้องครับ ยก งัวทั้งหมดนี่5 ตัว7หัวใจครับพี่น้องครับ เอาไปในราคาสุดคุ้มครับพี่น้องครับ ผมคิดแค่54,000 บาทครับพี่น้องครับ54,000 บาทส่งฟรีให้200 กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับพี่น้องครับ สียกสีแยกได้เหมือนครับพี่น้องครับ ราคาก็ตามที่ผมกล่าวไปครับพี่น้องครับขายได้ราคานี้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับกำไรหลักร้อยครับทุกมื้อนี่ครับหาเงินร้อยแล้วครับพี่น้อง บ่แม่นว่าสิได้กำไรหยังมากมายครับพี่น้องครับบางตัวบางคม ขาดทุนก็มีครับพี่น้องครับที่ขายไปครับพี่น้องครับ บ่แม่นว่าสิได้เมื่อทุกตัวครับพี่น้องครับบางที่เอาเฉลี่ยกันครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากเบอร์ทีนึงนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับกฎกติกาทางคอกกว่างไว้เช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทษเหรียญโทษตัวโทษต้มกัน อย่าโทษความสะใจเด็ดขาดมักอีหลีกะจองโทรมาเด้อครับพี่น้องครับบ่มักกะบ่ว่ากันการซื้อขายเป็นความพอใจทั้งสองฝั่งนะครับพี่น้องครับครับสำหรับถ่ายคลิปนี้กะใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง FC พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนี่ย ได้เข้ามารับชมคลิปของทางช่องน้ำแน่อุดหนุนลูกในบ้านหวานในสวนกดติดตามทางช่องน้ำแน่ครับพี่น้องครับเพื่อได้มีกำลังแรงเชียร์แรงใจ หางัวมาแบ่งพี่แบ่งน้องเลี้ยงในราคาที่บ่แพงส่งฟรีบ่มีมัดจำครับพี่น้องครับ เพราะว่าของเฮาเน้นขายความจริงใจบ่ได้ขายคอนเทนต์เด้อครับพี่น้องครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ